สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอครูจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเรียนใบงานเสริมประสบการณ์กับคุณครูจอย แล้วก็ใบงานสานสัมพันธ์กับคุณครูโบนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานสานสัมพันธ์กันค่ะ คุณครูจอยจะพาเด็กไปทบทวนรูปร่างหน้าตาเงินแต่ละบาทค่ะว่ามีค่าเท่าไหร่ค่ะ รูปแรกนะคะ เด็กๆดูเลยค่ะ รูปเหรียญอะไรคะ เหรียญบาทนั่นเองค่ะ มีค่าเท่ากับหนึ่งบาท ต่อไปนะคะ เหรียญอะไรคะเด็กๆ เหรียญสองบาทนั่นเองค่ะ เหรียญสองบาทนะคะ จะมีสีทองแล้วก็สีเงินนะคะเด็กๆ ต่อไปเหรียญอะไรคะเด็กๆ เหรียญห้าบาทนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเหรียญห้าบาทด้านนอกจะเป็นวงกลม แต่ด้านในในเหรียญห้าบาทจะเป็นเหลี่ยมๆค่ะ ให้เด็กสังเกตตรงนี้นะคะ ต่อไปเหรียญอะไรคะ เหรียญสิบบาทนั่นเอง เหรียญสิบบาทจะใหญ่กว่าพวกนะคะ แล้วก็จะมีสีทองอยู่ด้านใน วงกลมล้อมรอบจะเป็นสีเงินนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กรู้รูปร่างลักษณะของเงินแล้ว เด็กเตรียมใบงานเสริมประสบการณ์แผ่นนี้ขึ้นมาค่ะ เตรียมขึ้นมาหรือยังคะ เมื่อเด็กเตรียมขึ้นมาแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ
เด็กๆเห็นรูปภาพในใบงานไหมคะว่าเป็นรูปภาพอะไร รูปภาพธนาคารนั่นเองค่ะ ธนาคารเขามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ธนาคารเขามีไว้ฝากเงินออมเงินหรือว่าเป็นสถานที่เอาไว้รับฝากเงินนั่นเองค่ะให้เด็กๆนะคะระบายสีให้เรียบร้อยโดยครูจอยนะคะ จะระบายสีมาแล้วค่ะ ให้เด็กมาดูตัวอักษรตามรอยปะกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง มีตัว B A N K อ่านว่า bank แปลว่าธนาคาร อีกรอบนะคะ B A N K Bank แปลว่าธนาคารนั่นเองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะนำดินสอและก็ลากตามตัวอักษรเส้นปะเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆทำใบงานเสริมประสบการณ์กับครูจอยเสร็จแล้วนะคะ ครูจอยก็จะพาเด็กๆไปเรียนใบงานสานสัมพันธ์กับคุณครูโบกันเลยค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูโบอีกแล้ว คุณครูโบนะคะก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในใบงานสานสัมพันธ์กันค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยของอะไรคะเด็กๆ หน่วยค่าของเงินนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ คุณครูโบนะคะจะให้เด็กๆหยิบใบงานสานสัมพันธ์ใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาพร้อมกันนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะหยิบใบงานขึ้นมาแล้ว เด็กๆดูใบงานนะคะว่าเขาให้เราทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปทำใบงานพร้อมๆกัน คุณครูนะคะจะพาเด็กๆมาทบทวนคำคล้องจองการออมเงินกันก่อนค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้แล้วเราไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ การออมเงิน มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อย ค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนาน เด็กๆพร้อมที่จะไปทำใบงานกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดหน้าแรกนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบใบงานสานสัมพันธ์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ หน้าแรกของเรานะคะก็คือสานสัมพันธ์หน่วยค่าของเงิน มีรูปกระปุกออมสินหมู แล้วก็มีเหรียญหยอดลงไปใช่ไหมคะเด็กๆ หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะอีกหนึ่งหน้าเขาให้เรานะคะ นับจำนวนกระปุกออมสินกากบาททับตัวเลขระบายสีภาพให้สวยงามนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพที่เขาให้เรามานะคะ คือภาพอะไรคะเด็กๆ ช่วยกันตอบสิคะ ภาพอะไรคะ กระปุกออมสินหมูนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมานับจำนวนกระปุกออมสินหมูกันดีกว่าว่ามีกี่กระปุก พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปนับพร้อมคุณครูโบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดกี่กระปุกคะเด็กๆ มีทั้งหมดสามกระปุกนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปค่ะ คุณครูโบจะพาเด็กๆมานับจำนวนตัวเลขกัน เริ่มนับพร้อมกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆเก่งมากเลย ต่อไป เราจะมาดูกันว่าออมสินของเราที่เรานับกันไปเมื่อกี้มีกี่กระปุกนะคะ มีทั้งหมดกี่กระปุกนะคะเด็กๆ ทั้งหมดกี่กระปุกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สามกระปุกนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้หรือยังว่าเราต้องกากบาททับตัวเลขไหน ตัวเลขไหนคะเด็กๆ ตัวเลขสามที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นี่เอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ กากบาททับตัวเลขเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพกระปุกออมสินหมูให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ นับจำนวนกระปุกออมสินกากบาททับตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ มาดูอีกหนึ่งหน้า จะเป็นคำถามสามข้อนะคะ ที่เขาให้เราทำนะคะ ดูนะคะ เด็กๆ ข้อแรกเลย เขาบอกว่านักเรียนมีอยู่ห้าบาท คุณแม่ให้เพิ่มอีกห้าบาท นักเรียนมีเงินทั้งหมดจำนวนเท่าใด แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ตอบคำตอบลงไปเลยค่ะ ว่า เด็กๆมีเงินทั้งหมดจำนวนเท่าใดนะคะ ต่อไปมาดูข้อสองกันนะคะ เด็กๆ นักเรียนระหว่างของเล่นกับขนม นักเรียนควรเลือกซื้ออะไรมากกว่ากัน เพราะอะไรคะ ให้เด็กๆนะคะ คิดไว้แล้วก็ตอบคำถามลงไปนะคะ ว่าเด็กๆจะซื้อของเล่นหรือขนม เพราะว่าอะไร และมาดูข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อสาม ธนบัตรใบละยี่สิบบาท หนึ่งใบ มีมูลค่าเท่ากับเงินเหรียญหนึ่งบาทกี่เหรียญ มีทั้งหมดกี่เหรียญคะเด็กๆ รู้หรือเปล่า ถ้าเด็กๆรู้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆตอบคำตอบลงไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูโบได้พาเด็กๆทำใบงานสานสัมพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ